เฮ้ยข้าวนี่มันเกงในผู้ชายนี่หนูสั่งมาให้ใครเนี่ยมีแฟนแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่นะแม่ข้าวไม่ได้สั่งนะแม่
อ้าวที่บ้านเราก็มีผู้หญิงกันอยู่สองคนน่ะข้าวกับแม่แล้วกางเกงในผู้ชายใครจะเป็นคนสั่ง
เอ๊ะหรือว่าของพี่แชมป์แน่ๆเลยแม่เนี่ยสั่งพัสดุมาลงที่บ้านเราตั้งหลายกล่องยังไม่มาเอาเลยเนี่ย
อ้าวก็ตัวมันเล็กอะแม่มองไม่เห็นแม่ก็นึกว่าของแม่สิรอพัสดุอยู่เนี่ย
พี่แชมป์มาเขาฝากพัสดุมาไว้ที่บ้านเราบอกว่าที่บ้านตัวเองอะไม่มีคนอยู่ค่ะแม่ฮัลโหลพี่แชมป์พัสดุมาถึงบ้านแล้วค่ะมาเอาได้แล้วค่ะเมื่อไหร่จะมาล่ะเนาะ เอ้าพี่แชมป์มาแล้วเหรอคะโหพี่แชมป์ไปไหนมาคะเนี่ยให้ข้าวนั่งเฝ้าพัสดุตั้งนาน
ขอโทษครับพอดีว่าน้ำมันรถพี่หมดอ่ะพี่ลืมเติม
อ้าวเหรอรอตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะครับคิดถึงพี่แชมป์จนทนไม่ไหวเลยเหรอ
อะไรใครคิดถึงไม่มีก็นั่งเฝ้าของให้ตั้งนานเนี่ยร้อนก็ร้อนเมื่อไหร่จะเปลี่ยนที่อยู่ไปส่งบ้านตัวเองสักทีเนี่ยแล้วสั่งพัสดุอะไรคะทำไมมันถึงมาส่งทุกวันเลยเอาไปเลย
หิวน้ำอ่ะขอเข้าบ้านไปกินน้ำหน่อยดี
ข้าวเตรียมน้ำไว้ให้แล้วอะ
มีพัสดุค้างอยู่ในบ้านอีกหรือเปล่าอ่ะขอเข้าไปเช็คในบ้านหน่อยได้ไหม
ไม่มีจ้ะไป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 กลับไปได้แล้วไป
เดี๋ยวสิของมันตั้งเยอะอยากได้ถุงอ่ะขอเข้าไปเอาถุงในบ้านได้ไหม
นี่ ข้าวเตรียมถุงไว้ให้แล้ว ทีนี้กลับได้หรือยังคะ
ขนาดนี้แล้วกลับก็ได้ พี่แชมป์กลับแล้วจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แชมป์
ข้าวอยากให้พี่แชมป์อยู่ต่อใช่ไหมล่ะ
ข้าวแค่จะบอกว่าอย่าลืมเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่งด้วยนะคะ
ฮะ
เนี่ยสั่งอะไรอ่ะมาส่งทุกวันพี่น่ะจะได้ไม่ต้องมารับพัสดุที่บ้านข้าวบ่อยๆ
ก็ได้งั้นครั้งต่อไปพี่แชมป์ก็ต้องหาเหตุผลอื่นแล้วสินะ
เหตุผลอะไรเหรอคะ
ก็เหตุผลที่พี่จะได้มาเจอข้าวทุกวันไง งั้นพี่แชมป์ไปก่อนนะเราคงจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลย
พี่แชมป์คะ ช่วงนี้ข้าวก็ว่างๆอยู่นะคะก็ยังสามารถรับพัสดุให้ได้ทุกวันอยู่นะคะ
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน
จริงๆหรอข้าวพี่แชมป์ดีใจมากเลย
ตามจริงแม่ตาก็อยู่ในบ้านค่ะทำกับข้าวไปเยอะด้วยค่ะอยู่กันสองคนแม่ลูกก็ น่าจะกินไม่หมด เข้าไปทานข้าวด้วยกันก่อนไหมคะ
จริงเหรอ
เย้พี่แชมป์ดีใจที่สุดเลย
ที่หนึ่งในใจของฉัน คือเธอคนเดียวเท่านี
แบบนี้มีลุ้นไหมคะทุกคน
้